สวีเดนเดี๋ยวนี้อยู่ยากมากขึ้นหรือว่าตัวคุณเองต่างหากที่ทำให้ อยู่ยากแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากในประเทศสวีเดนนะคะ คลิปนี้นิวอยากจะมาชี้แจงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นิวได้เข้าไปเห็น ช่องช่องหนึ่งค่ะ เขามีการทำแบบว่า คลิปเพลงแล้วก็มีการเขียนวิจารณ์ในเรื่องของประเทศสวีเดนนะคะ นิวคิดว่าเขาอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยนะ ไม่จังหวัดใดก็จังหวัดหนึ่งนะคะ เขามีการวิจารณ์ว่าสวีเดนค่อนข้างที่จะอยู่ยากเดี๋ยวนี้ขนาดจะสมัคร Swish นะคะแอปพลิเคชันในการชำระเงินเนาะดิจิตอล อ่าจะต้องธนาคารจะต้องเช็คนู่นเช็คนี่คือเยอะ มันทำให้เขามีอ่ามันทำให้คนรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ คือเขาพูดในลักเขาพิมพ์ไม่ใช่พูดเขาพิมพ์คำเขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งนิวไปอ่านแล้วนิวรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ ซึ่งกฎระเบียบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณไปเปิดบัญชีเนาะเขาก็ตรวจสอบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาตรวจสอบเขาเช็คเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการก่ออาชญากรรม ในเรื่องของการฟอกเงินค่ะ เขาต้องการที่เขามีความจำเป็นไม่ใช่ต้องการเขามีความจำเป็นที่จะต้องสอบถามและเก็บรายละเอียดค่ะ เพื่อที่จะต้องรายงานให้ไปยังสรรพากรแล้วก็ หน่วยงานของ Finance Inspection นะคะ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบในเรื่องของการเงินของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งนิวหนึ่งในนั้นก็ทำหน้าที่นี้เนาะเราก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมา สื่อแล้วก็ออกข้อเขียนข้อความเนาะ วิจารณ์เนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบให้มันดีๆ แล้วก็หาข้อเท็จจริงถึง เหตุและผลว่าเพราะอะไรเนาะไม่ใช่ว่าคุณถูกตรวจสอบแล้วเขามาสอบถามคุณ แล้วคุณรู้สึกหงุดหงิด แล้วคุณมาระบายว่าเออเนี่ยมันอยู่ยากนะอย่างงู้นอย่างนี้จริงไม่ใช่นะคะ มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณขาวสะอาดคุณไม่ได้สายดำสายเทา มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรที่จะต้องมาแบบวิจารณ์เนาะมันเป็นอะไรที่จะต้อง เช็คอยู่แล้วเหมือนคุณจะไปซื้อบ้านเหมือนคุณจะซื้อรถก็ต้องเช็คเครดิตของคุณอยู่แล้วใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องปกติค่ะ อย่างหนึ่ง อันนี้นิวแถมนะคะ อีกอย่างหนึ่งช่อง แอปพลิเคชันนี้นะคะ Swish เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วก็ประเมินนะคะ เป็นช่องทางที่คนใช้ในการหลีกเลี่ยงภาษีเยอะมากๆ แล้วก็จะมีคำแบบว่าใส่คำเพราะจะต้องฝากข้อความโอนโอนเงินก็จะต้องส่งเออฝากข้อความว่าโอนเงินเพื่ออะไรค่าอะไรนู่นนี่นู่นนี่นั่นเนาะแล้วมันมีศัพท์เฉพาะที่เขาแกะออกมาแล้วเขาตรวจสอบแล้วค้นพบว่า ช่องทางนี้แอปพลิเคชันนี้นะคะ การชำระเงินผ่าน Swish นี้เนี่ย Swish นะคะ คนใช้ ในการหลีกเลี่ยงภาษีแล้วก็จ่ายเงินดำมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเงินสดเขากำหนด เงินสดเขากวาดล้างไงคะ เพราะฉะนั้นคนก็เริ่มมาใช้ช่องทางนี้ในการ ชำระนู่นนี่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี คือชำระยอดน้อยๆแต่ชำระถี่แล้วมันผิดปกติไงทางธนาคารเขาก็เอ๊ะ ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่เขาจะต้องเช็ค เช็คทุกครั้งค่ะ และก็มีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่คุณมีอ่ามีการชำระโอนมีเงินเข้าเงินออกผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเยอะเกินกำหนดที่เขากำหนดไว้ภายในหนึ่งเดือนเนาะเขาจะมีกำหนดแต่ละธนาคารเขาจะมีกำหนดแตกต่างกันเนาะ แล้วเขาส่งจดหมายมาให้คุณตอบ คุณจะต้องตอบภายใน อันหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ตอบนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกยกเลิกในการเป็นลูกค้าแล้วเขาก็จะปิดปิดแอปพลิเคชันนี้ค่ะ เพื่อ หยุด เพื่อหยุดในการไม่ให้คุณนะคะ ดำเนินการต่อเพื่อหลีกเลี่ยงในการที่จะไม่ให้ก่อก่อให้เกิดอาชญากรรมในเรื่องของการฟอกเงิน หลีกเลี่ยงเงิน หลีกเลี่ยงเงินจ่ายเงินดำประมาณนี้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ชี้แจงในสิ่งที่ควรที่จะในส่วนที่คุณควรที่จะชี้แจง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เขาจะตรวจสอบไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะเริ่มที่จะเปิดสวิตช์ใหม่เนาะซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วคุณต้องการที่จะเปิดเขาก็ตรวจตรวจเช็คเป็นเรื่องปกติเนาะตรงเนี้ยนิวก็เลยมองว่าตรงเนี้ยคุณต้อง ยังไงอะ ศึกษาดีๆก่อนที่จะมาวิจารณ์นะคะ เพราะอาจจะก่อให้เกิดการเข้าใจผิดในวงกว้างของคนที่ไม่ได้ทราบตรงนี้จะเกิดการกลัวในการสมัครเนาะจริงๆไม่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์คุณแบบว่าสะอาดพอนะคะ ไม่ได้ทำ สายดำสายเทาเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องมากังวล นิวถึงบอกไงคะว่าตกลงสวีเดนอยู่ยากหรือคุณต่างหากที่ทำตัวให้อยู่ยากมากขึ้นนะคะ คลิปนี้นิวก็เลยอยากจะมาฝากไว้นับเพียงเท่านี้ เท่านี้นะคะ